จากเรื่องราวของประเด็นร้อนจากเรื่องของการบ้านการเมืองนะครับทีนี้เรากลับไปที่เรื่องราวของข่าวชาวบ้านบ้างทีนี้ครับเป็นประเด็นร้อน ได้มีการต่อสู้กันที่ลุ่มน้ำโขงนะครับเพื่อชิงยาไอซ์ครับระหว่างผู้ที่ค้ายาไอซ์กับเจ้าที่ นะครับยิงต่อสู้กันครับยาไอซ์นี้คือประมาณ100 กิโลกรัมครับ เกิดการปะทะกันครับอย่างรุนแรงครับ นานพอสมควรครับเราไปดูข่าวนี้กันนะครับไปดูข่าวนี้กัน จากทางด้าน คมชัดลึกนะฮะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะฮะ อ้าว ผมก็เลยงงเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับพอดีผมนึกว่าผมตั้งหน้าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าปรากฏว่ายังไม่ได้ตั้งหน้าเอาไว้ครับนะฮะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งครับ ครับเพราะว่า <laughs> เดิมทีเข้าใจว่าตัวเองตั้งข่าวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอมาดูจริงแล้วปรากฏว่ากลับไม่ใช่นะอ๋อเจอแล้วฮะเจอแล้วครับผมเจอแล้วครับผมนะฮะเรื่องราวของการยึดยาเสพติดนะครับนรข.ยิงสนั่นครับชิงยาไอซ์100 กิโลกรัมครับ100 กิโลกรัมนะฮะ เราไปดูข่าวนี้กันครับจากทางด้านคมชัดลึกออนไลน์ครับ โดยในส่วนของทางด้านคมชัดลึกออนไลน์นะครับได้มีการรายงานข่าวนะครับ แจ้งอย่างนี้ครับ เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ที่อีสานบ้านเฮานี่แหละครับผมอยู่ที่อีสานบ้านเฮานะครับ เป็นการชิงยาเสพติดกันซึ่งถือว่าอุบลนี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีเป็นทั้งจุดผ่านแดนนะครับเป็นทั้งเรียกว่าเป็นทั้งต้นทางกลางทางและก็ปลายทางด้วยครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาครับของวันที่ 20 กันยายนก็คือเมื่อวานนี้ครับ นะฮะ เวลา 10 นาฬิกา 4 โมงเช้าของวันที่ 20 กันยายน 2563 นะครับนาวาเอกแมนรัตน์บุญสวัสดิ์ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงหรือที่เราเรียกย่อว่านรข.นะครับเขตอุบลราชธานีได้มีการนำกำลังเจ้าที่ตำรวจจากสภอ.เขมราชหน่วยตำรวจน้ำตชด227กองร้อยทหารพรานที่ 2309 กับทหารจากกองกำลังสุรนารีครับร่วมกันแถลงข่าวจากเหตุที่ได้ร่วมกันตรวจยึดยาไอซ์ครับซ่อนอยู่ในกระสอบปุ๋ยสีฟ้า 5 กระสอบจำนวน100ห่อหนักกว่า100 กิโลกรัมครับ และก็ได้เกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ 5 นาทียึดลูกกระสุนปืนขนาด 5.56 แล้วก็ขนาด 9 มม.จำนวน 20 ลูกครับตกหล่นอยู่ในที่เกิดเหตุครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับจากทางด้านคมชัดลึกครับ นี่ฮะ ทั้งนี้นาวา แหมเวลาที่เขาเขียนข่าวนี้เขาเขียนข่าวเร็วนะฮะก็เลยตกหล่นนาวาเอกแมนรัตน์บุญทวีนะครับซึ่งเขาเป็นผบ.นรข.เขตอุบลราชธานีกล่าว บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้มีนาวาโทเอกสยามนะครับแย้มสำรวนนะครับหัวหน้านะครับ และก็เป็นคนที่รักษาราชการแทนหัวหน้าสถานีเรือเขมราฐได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการลักลอบขนยาเสพติดเข้ามาในเขตพื้นที่รับผิดชอบครับจึงได้ประสานไปยังหน่วยงานรับผิดชอบข้างเคียงนะครับดังกล่าวร่วมกันวางแผนเข้าจับกุมเมื่อเวลา ตีหนึ่ง ของคืนวันที่ 19 กันยายนที่ผ่านมานะครับที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงครับด้านทิศใต้ท้ายบ้านนาเมืองตำบลนาแวงอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี เวลา ตีหนึ่ง นะครับพบเรือต้องสงสัยนี้2ลำครับแล่นมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านว่าแล้วก็เสี่ยงตาดูประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเล็กน้อยครับ มีผู้คนในเรือนี้ 4-5 คนครับนำเรือเข้ามาปักหัวที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงจากนั้นก็มีการยกสิ่งของขึ้นมาวางบนฝั่งครับ ทางด้านเจ้าที่ก็เลยยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไป1นัดครับ ตามขั้นตอนของการใช้กำลัง แล้วก็มีชุดคุ้มกันของคนร้ายครับยิงสวนมาทันทีครับพอยิงปืนขึ้นฟ้าปั๊บฝั่งนู้นเหมือนได้รับสัญญาณว่า เหมือนกับยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อออกจากซองสตาร์ทครับฝั่งนู้นก็ยิงสวนขึ้นมาทันทีครับ นะฮะ จึงเกิดการปะทะกันครับ นานประมาณ5นาทีครับ แต่ว่าคนร้าย ก็เนื่องจากว่าเป็นคนในพื้นที่นะครับก็สามารถอาศัยความมืดครับหลบหนีข้ามฝั่งแม่น้ำโขงไปได้ สิ้นเสียงปืนนะครับเจ้าที่เองก็เข้าเคลียร์พื้นที่นะครับไม่พบว่ามีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ คาดว่าทางคนร้ายเองก็คงจะปลอดภัยเช่นเดียวกันแต่พบยาไอซ์ครับบรรจุในซองชาเขียวจำนวน100ถุงวางอยู่ที่ข้างพุ่มไม้จึงได้ยึดมาตรวจสอบและก็ขยายผลหาเครือข่ายพร้อมกับส่งมอบให้แก่พนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรเขมราฐดำเนินการต่อไปครับ ก็ต้องแจ้งไปนะฮะถ้าเผื่อใครที่เป็นเจ้าของกรุณาไปรับคืนได้นะครับที่สถานีตำรวจภูธรนะครับเขมราฐนะครับให้บอกว่าเป็นยาไอซ์ของตัวเองที่ส่งมาแล้วนะครับก็ขอรับคืนนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องแลกกับการถูกจับกุมนะครับผมนี่เป็นเหตุการณ์ปะทะกัน100กิโลกรัมนะครับและก็แน่นอนนะครับถ้าเผื่อออกไปถึงปลายทางได้นี่มูลค่าก็มหาศาลแล้วครับมหาศาลนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับนะฮะจากทางด้านคมชัดลึกรายงานข่าวนี้ครับ ไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับนะฮะไปที่ทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับก็เริ่มถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้นะครับไปที่เจริญทรัพย์โครงการพิเศษครับ โครงการโมเดิร์นโครงการ2และก็โครงการ3ก่อนหน้านี้นะครับทางด้านเจริญทรัพย์เองเขามีโครงการมี โมเดิร์นนะครับเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับ มีทั้งหมดเริ่มเป็นโครงการแรกคืออยู่ที่บ้านตำแยครับหน้าวัดบ้านตำแยเดิมทีใช้ชื่อว่าเป็นโครงการเจริญทรัพย์ เป็นโครงการเจริญทรัพย์14หรือว่าโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นนะครับก็คิดว่าจะทำเพียงแค่นั้นแหละครับ คิดว่าจะทำเพียงแค่นั้นเป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับหลังคานี่ทรงไม้แหงนนะฮะ แต่ว่าตัวอาคารนี้เป็นสไตล์โมเดิร์น แล้วก็ปรากฏว่านะครับ เมื่อทำก่อสร้างไปเรียบร้อยแล้วมีคนจับจองนะครับเป็นที่น่าพอใจครับ ทางด้านคุณเกตเองก็เลยมีการขยายผลนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนหลังคาจากทรงไม้แหงนนี่ครับให้เป็นทรงปัญญาครับแล้วก็เปลี่ยนจากที่เคยนิยมกันก็คือ เขาจะเป็นหลังคาแต่ก่อนที่ทรงปัญญานี่จะเป็นสีส้มหรือว่าสีเหลืองแดงสีแดงนะครับแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่เป็นสีพิมพ์นิยมใหม่ครับคือสี dark grey ครับเป็นสีเทาเทาเข้มครับ แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะครับ148 ตารางเมตรครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอยนะครับ เรียกว่ากว้างขวางทีเดียวครับ โดยมีห้องนอนใหญ่1ห้อง แล้วก็มีอีก2ห้องนอนนะครับเป็นห้องนอนเขาเรียกว่าเป็นห้องนอนปกตินะครับตัวห้องนอนใหญ่นี้เขาเรียกว่าเป็น Bedroom Master ครับเป็นห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำภายในตัวนะครับแล้วก็มีห้องนอนอีก2ห้องเป็น3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องทานอาหาร1ห้องรับแขกแล้วก็มีห้องซักล้างพร้อมสรรพ มีที่จอดรถนี่2คันเลยครับผม และก็ออกแบบอย่างสวยงามนะครับสวยงามมากทีเดียว โครงการ2นะครับจะตั้งอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ เยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยมครับจะมีทั้งหมด25แปลงด้วยกัน ส่วนโครงการ3นะครับจะอยู่ที่ซอยตั้งสุนเสงบ้านจันทร์วารินชำราบทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะมีเนื้อที่ทั้งหมด85แปลงนะครับ นี่เป็นโครงการ3ครับเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ3บ้านจันทร์นะครับส่วนโครงการ2นี่อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องกับเจริญเยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมครับถ้าเผื่อท่านซื้อวันนี้จองวันนี้ครับรับไปเลยครับของฟรี8รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นพัดลมดูดอากาศห้องน้ำห้องครัวและก็ติดตั้งปลั๊กกาวเพื่อความปลอดภัยด้วยครับขอเชิญชมนะครับท่านไปดู รายละเอียดได้ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 ติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 0856321118 ครับนะฮะกับเรื่องราวของเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2และก็โครงการ3หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถครับก็ไปทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานวารินชำราบเด็ดอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power ตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่นะครับเป็น All New Isuzu D-Max ครับ 1 คือเปลี่ยนเครื่องยนต์บล็อกใหม่ครับตัวเครื่องยนต์ 3.0 นะครับให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ 2 และก็ต่อไปคือตัวเครื่องยนต์ 1.9 เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ครับ ให้แรงม้านะครับ 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตร ทั้ง 1.9 และก็ 3.0 มีเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ 2 คือปรับโฉมภายนอกใหม่หมดจดครับ กระจังหน้าใหญ่ขึ้น สไตล์อเมริกัน และก็รูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคครับ และก็ 3 คือปรับโฉมภายในใหม่หมดจดครับ เป็น interior ที่สวยงามมาก ดูแล้วฮารุฮารา ห้องโดยสารกว้างขึ้น เหมือนรถเก๋งซีดานเหมือนกับรถ SUV ชั้นดีครับ แต่นี่คือรถกระบะนะครับ ตัววัสดุที่นำมาตกแต่งนะครับ เป็นวัสดุพรีเมียมเลยครับ ดูฮารุฮารามากครับ ห้องโดยสารกว้างขึ้นท่านสามารถดูแล้วนี่บอกว่าแม่ไม่น่าเหมือนรถกระบะครับ แต่นี่คือรถกระบะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง แล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้ง 4 สาขานะครับ วารินชำราบ เดชอุดมน้ำยืน และก็บุญทริกครับ และก็ขอบคุณทุกคนถ้าเผื่อใครที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบครับ